เหตุการณ์ระทึกอีกแล้วพี่น้องไฟไหม้อีกแล้ว ดูกัน ไปใส่บุ รถดับเพลิงมาเรียงหรือเปล่า ก็สูงอย่าง ไม่ยังไม่ยัง
ไปเลยครับไปเลยครับรถต้องจอดครับรถดับเพลิงกำลังมาครับ
โอ้ย
รถน้ำนั่นแม่จ้า
ไม่อยู่ใส่ทั้งในเตี๋ย กำลังวุ่นวายกันพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน ใส่ใหม่ยืดแก่ใด เขาทางใด
มันเข้าไปในบ้านเนาะ
ฮะ
มันเข้าไปในบ้านแล้วบอกแล้วบอก เข้าไปในเลย
โอ้คุณน่ะมันใหม่ยังทางในคุณ
มันใหม่มาในบ้านแล้ว ผมเข้าไปทางในเมื่อกี้นี่
เขาทางใดได้นี่
มันเข้ามาได้คือว่าคือว่าฉีดเขาดีรอดเนี่ยมันเข้าในบ้านแล้ว
ฮะ
มันใหม่
พูดทำไม
เข้ามาในบ้านแล้ว ผมฉีดอะไรก็ไปอยู่นั่นนี่เนาะ
บ่ได้มาอยู่เลยไฟลุกแห้งดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์ก่อน
มันก็ฉีดในแค่นั้นมันอยู่หน่อยๆเนาะ
เดี๋ยวดูก่อน มันเข้าใส่สิเข้าได้ คนจะลังบ้านแกทั้งพี่
รถมันมามันสิบ่ได้รถคันนี้แหม่ แม่ล็อกคอคอ
เขาทั้งหมดเขาได้อีกที เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน รถเขาทั้งนี้เขาได้อีกที เอาเลยเอา โอ้ สองสายเลย ถอยรถอีกได้ป่ะมาถอยถอย ถอยรถบอกถอยรถนี่
ติดนะ
มีคนอยู่บ่นี่ เดี๋ยวหาเบิ่งเบิ่งอยู่ เนาะ
ที่กองนั่นเลย
เลยเลยเลย โอ้ โอ้โอ้โอ้
ท้องหลังใช้อีกสาย
ไปจากไหนอ่ะ
นี่วะเอามาขีดนั่นนะ
ไม่ใช่ป่ะ
เอาสายไปเสียนนั่นนะ
สายเป็นตัวเอลไอ้พวกนี้
ไม่เล็ก ดันดันดัน
เข้าข้างในบ่ได้เลย
ทำคุณนั่ง ว่าต้องสีมีจากมือถึงมาแม่นี่หรือ แม่
หลายเทียแล้ว
เออเที่ยที่สามแล้วนี่เนาะ
เรื่องที่สามแล้วเขาจะว่า
เที่ยเลย
ไม่มีคนอยู่ตินี่
มี ขยะเต็มนี่นะเนาะ
อืม
เอาสายมีเต็มเล็ก
เอาไปยังน้ำเบิดไปที่ไหน
เอาสายมาอีก เดี๋ยวการเยี่ยมเยี่ยแจ้น้ำซะเนาะ ต้องสุด เดี๋ยวเดี๋ยวต่อสายอีกสายนึง
ไฟอยู่ซื้อไหน
ไฟมันเต็มเลยเนี่ย
กองไม่เจี เอา
การเงี้ยนไว้น้ำเนี่ย เงี้ยนไม่
สายคือสั่นแต่สายนี่
เอาสายมาต่ออีกนี่ปะเนี่ย
สายมาต่อยสายคือสั่นแท้ เออสายอยู่
กันที่หลังนี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
เดี๋ยวผมก่อนมันจะมา
ปิดน้ำตัวนี้ก่อนปิดน้ำตัวนี้ก่อนไปปิดน้ำตัวนี้ก่อนแล้วก็เปิดน้ำตัวนี้
เออ
เว้ย มันไปเงี้ยนนั่นเลยนะ
ไฟยังบ่ดับติ
เปิด
เปิดเลยเอาเลย
เปิดเลยเอาเลย โอ้ไฟยังโหมอยู่ทั้งใต้พี่มันใหม่กองอันนี้ต้นนี้
เดี๋ยวผมสิไปเอาหน้ากากแล้วผมสิของได้
มาไฟทั้งใต้ ไฟโหมทั้งใต้ แล้วแต่มันเสียเข้าไปข้างหลังคา
นี่รถดับเพลิงกันเนี่ยวางกันน้ำขอบ้าน
มันข้างล่างมากติ เพื่อไฟทั้งใต้พี่ นะกำลังโหมเลย
เอ้า ว่าไม่ฉีดกันเอาผมเอาหน้ากากช่วยทำแม่
ไปละหัวไปใส่ละ
เรียกเรียกไป
โอ้ โลกแห้งอยู่เลย หัวหัวหนึ่งไปใส่หัว เออเอาทั้งใส่เอาใส่ทั้งใส่ผู้หนึ่ง ขึ้นมาเลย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 
ไปว่านั่นเด้อเด้อนั่นน่ะ บอกเขาเปิดน้ำเด้อนั่นน่ะ
บอล แม่นอย่างเปิดว่าแม่นตัวแรกอันนี้
ไปเลย ไปเลย เปิดไป
แม่น ถัดมาพี่ถัดมาพี่ ตัวบนตัวบนดำๆเออ อยู่ขึ้นมากู
อยู่ อีก เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ใส่พับใส่พับใส่พับ
ใส่พับใส่พับ
ใส่พับใส่พับ
คือหัวแท้ เอาอากาศเข้าในพุ่นแล้วบัดนี้ เออทั้งคุณทั้งคุณทั้งขวนกลุ่มอยู่พุ่นน่ะเข้าซ่องนี่บ่ได้เตะ ฮะ น้ำเบิดเตะ น้ำเบิดเตะ เนี่ยซ่องทั้งนี้ไหม เข้าข้างในเตะ เดี๋ยวให้มันอยู่ก่อนระวังมันพังเด้อ เบิ่งก่อนมันจะพังไหม ไหว เขาคือเปียก โอ้ ดับแน่เลยเงียบแน่เลยพี่น้อง ไฟอ่อนแล้วแล้วฟังนี่ฟังนี่ดับแล้ว เข้าไปได้ปะ เข้าไปได้ปะล่ะ
เอาไป พ่อไหนไปตามไป
ทั้งนี้ทั้งหัวแห้งๆอย่างนี้ ระวังเด้อ ระวังเด้อระวังเด้อพวกนี้คือว่ามีหมวก โอ้ยไม่กองไม่กองจะไปเอียงคือตัวเอียงตัวนี้
โอ้ยขยะล้วนๆนี่เนาะ
ขยะล้วนๆ แล้วไรเทียอะไรไม่ใช่นี่
โทษโทษครับ ไปไปแล้วแม่แม่โทษครับวันนี้
ฉันหนีเงียบเลยใช่ไหมพี่ เอาเข้าแค่นี้
ว่าขายเยอะนักหนา
ย่างมาแกนไหม
โอเคโอเค
หมดแล้วเบาแล้วอ่อนแล้วแล้ว
นี่เราไม่ได้นำเลย
รอเลี้ยงไว้รอเลี้ยงไว้เด้อ
เนียน คุณพูดถึงเขาข้างในแล้ว
นั่นนั่นแหละรอเลี้ยงไว้
เออแต่ลังแล้วจะแต่ลังค่ามันยุบไปแล้ว
หมดเอกตัวนี่ นั่นแหละตัวจะเตาตัวไปนั่นได้
วันนี้วันนี้เสียทีวันนี้มีหัวกัน
โอ้มันเทียบที่
วันวัน
ไปพูดไว้ไปพูดไว้โอ้เป็น พูดไว้
สงบแล้วพี่น้อง
ยามสลับเนี่ยเดือน เออไปไปไปนะครับ เลย ยางไม่เลย เออต้องควัน
น้ำเบิดเปีย
เอาเล่น้ำเอารถขึ้นมาไป
น้ำเบิดเปียนะรถคัน รถยังว่ามาเปีย แต่ว่ากระเบาตรงนี้แหละล่ะ
น้ำเบิดเลย
โอ้ยทั้งหมดคือยังควนกลุ่มอยู่ว่ะ แล้วไปข้างนอกว่ะ มันยังมันยังแก่ทั้งคน แต่มีคนอยู่ข้างในอยู่แล้ว สองคนมึงเข้าไปข้างในแล้ว
เยี่ยจะฟังแค่ว่า
เออ
เดี๋ยวมากูจะเอาขวัญขึ้นมาหลังบ้านโอ้เดี๋ยวมา ห้องมันไม่มีชุดตุ้มตัวโอ้มาหอดพี่บ้าน
อยากได้คอยกระไร
ที่แรก
เงียบแล้วเงียบแล้ว ยังซื้ออะไรยังอยู่ดี
ไปนี้
ฮะ
ว่าควัน
มายุแกนี่
เจ้าจะได้มาซื้อเหล้าขาวเห็นอีกว่ามือเนี่ย ว่าปีปีนั้นมันเจ้ามาซื้อเหล้าขาวว่าตายย้อนเหล้าขาวปีนึง
ผมว่าเดี๋ยวมาเอิญเล่าไป เราอยู่ไปตัดเหล็กว่าเนี่ย
ถอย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 
พอจะคิดว่า
ไปเข้าไปเอา ไม่ได้แบบ เล็กมากเล็ก คือข้างกันอ่ะ
น้ำหมดน้ำหมด เบิดไปน้ำน้ำเบิดสิ รถน้ำมาอีกขั้นขั้นไป
ต้องถ่ายรูปไปด้วยรถไป โทรศัพท์ถ่ายรูปไปด้วย เดี๋ยวถ่ายไปเลย
หมดไปข้างใน
ว่าข้างในมันยังควนอยู่ หมดเอ็กตัวบ่มีนั่นตัวจะไปนั่นกับควนขาดเลยนะ
อืม
ตัวออกมา
หน้ากากบ่หน้ากากบ่มีมาเดี๋ยวเข้าไปดิ
มันมีหน้ากากเลย เด็กมึงมึงยางมาทีด้วย รถไปได้บุญอ่ะ
ในห้างนั้นอีกที มันก็มันก็หมในกองขยะแล้วเนาะ
เฮ้ยมันลุกบอกแล้วมันจะมีอย่างมือเรื่องว่าไปแม่ง ไม่ไต่
เอาลงดู เพิ่งสงบเลยพี่น้องเดี๋ยวเพิ่งก่อนสองเลยเดี๋ยวอีกทีนึง
พูดด้วย